I'm Cecil Gaines. I'm the new butler.
เป็นอีกหนึ่งหนังดราม่าที่มีการเดินเรื่องที่ดีแล้วก็เนื้อเรื่องไม่เบื่อเลยสนุกมากๆค่ะ
สนุกดีครับ น่าจะเป็นหนังที่คนไทยน่าจะชอบ
ถือว่าโชคดีจังเลยฮะที่มีโอกาสได้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นหนังที่งดงาม เป็นหนังที่มีพลังนะครับ เป็นหนังที่ ให้ความรู้สึกที่ที่ดีมาก
เป็นหนังที่ดูจบแล้วประทับใจมากครับ คือมันเป็นหนังชีวิตที่ดูสนุกตลอดทั้งเรื่องอะฮะ แล้วเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ได้เรียนรู้ถึงโอ้โหอะไรดีๆ มากมายในหนังเรื่องนี้ คือไม่มีจุดไหนที่น่าเบื่อเลยอะครับ
ซึ้งมากินใจเหมือนกัน มันเป็นการถ่ายทอดชีวิตจริง ความรู้สึกจริงมาให้คนได้รับรู้
You done broke our window, you done stole our food, and now you asking for a job?
I know how to serve.
มันก็น่าดูเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะเรื่องจริงที่ไหนมันก็น่าดูทั้งนั้นนะว่าเออ มี background เป็น backup คนผิวดำที่ backup ประธานาธิบดีมาถึงแปดท่านด้วยกันอะไร
ทำให้ทุกคนเนี่ยอิ่มเอิบไปกับอรรถรสในการดูหนังนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบทภาพยนตร์หรือว่าการตัดต่อให้เราซาบซึ้ง
หนังดีดราม่าดีแล้วก็ดารานี่แบบว่าขนกันมาแบบหมดฟ้าฮอลลีวูดแบบ
ไม่ง่ายเลยที่จะจับคนเหล่านี้หลาย ๆ คนเนี่ยมารวมกันในหนังเรื่องเดียวนะครับ
เรียกว่าแบบจัดเต็มมากๆทั้งดาราแล้วก็ตัวหนังทุกอย่างเลยนะ
You changed my heart.
ฟอเรสต์ วิทเทคเกอร์ ก็เล่นเก่งมาก สุดยอดเลยครับ
จะเรียกว่าเป็น masterpiece ชิ้นหนึ่งของเขาก็ว่าได้นะครับ
โอปราห์ วินฟรีย์ต้องถือว่าแบบเซอร์ไพรส์มากจากแบบว่าเจ้าแม่ของวงการสื่อมาเล่นบทนี้เล่นดีมาก
น่าจะเป็นหนังที่เข้าชิงรางวัลออสการ์แน่นอน
มันมีอะไรในหนังมากกว่าการเป็นหนังดราม่าธรรมดาธรรมดาเรื่องนึง
ผมว่าทุกคนต้องชอบครับ
เป็นหนังที่ควรจะมาดูครับ ดูแล้วไม่เสียเวลาเป็นหนังซึ่งถ้าไม่ได้ดูก็น่าเสียดาย
อยากให้เรามาดูสักครั้งหนึ่งอ่าแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอเคหนังอย่างนี้มันดียังไง
Everything you are and everything you have is because of that butler.